นะครับมาดูการหมักเนื้อนะ นี่ครับใส่กระเทียมก็กระเทียม หัวใหญ่กับหัวเล็กผสมกันนะครับเพราะกระเทียมหัวใหญ่จะเป็นกระเทียมไทยแล้วมันจะมีรสชาติฉุน ฉุนมาก แล้วโขลกให้แหลกก่อนนะ เตรียมเนื้อแล้ว เนื้อคือเนื้อวัวนะเนื้อซี่โครงวัว เป็นจะมีเอ็นติดหน่อยๆนะ เดี๋ยวเราโขลกกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะกระเทียมไทย กับกระเทียมหัวเล็กนะครับ หัวใหญ่เนี่ยมันจะฉุนมาก เหมาะสำหรับหมัก ส่วนหัวเล็กเอาไว้ตำส้มตำกระเทียมหัวเล็กนะ เพราะเขาจะมีกลิ่นฉุน แล้วก็ใส่เมล็ดผักชีนิดหน่อยนะ พอจะใส่เยอะ แต่พอได้กลิ่นหอมนะเมล็ดผักชี เดี๋ยวเราโขลกให้ละเอียดเลยฮะ เมล็ดผักชีกระเทียมกลิ่นจะหอมขึ้นมาเลยนะ โขลกให้ละเอียดมันจะได้เข้าเนื้อ นะครับ เดี๋ยว ใช้มือนะใช้ มือมันจะถึงจะเข้าเนื้อ เราควักเลย มือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ ใส่เข้าไป เนื้อหนึ่งโล เดี๋ยว ตามด้วยซอส ฝาเขียวนะ ไป แล้วตามด้วยซีอิ๊วขาว ไป ไม่ต้องตวงมันนะ แล้วก็ทอดหอยนิดหน่อย เนื้อเราจะนุ่มนะฮะ โอ้เดี๋ยวเปิดฝาไม่ได้ แล้วก็น้ำตาลทรายนะ ใส่ได้น้ำตาลทราย ช้อนครึ่ง แล้วนี่อีกอย่างนึง ใส่ชูรสไปหน่อย ขายแล้วเกลือครับ ต่อแล้วเค็มมาก แล้วขยำเลย สูตรมีอะไรมากครับนี่ก็อร่อยแล้วครับ ทำกินอร่อยครับทำขายรวย ถูกปากคนทั่วไปนะ สำหรับคนอย่างเราเรา ถ้าผู้ดีกินไม่ได้นะครับใช้มือขยำครับเราแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ครับนี่ก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับเอาเราไปแช่ตู้เย็นนะครับแค่นี้ก็แช่ตู้เย็นได้แล้ว พอแดดออกมาแล้วก็ตากครับแช่ประมาณสักสองชั่วโมงนะ โอเคนะครับคลิปนี้ครับ